สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับวิธีการทำไก่ฝอย by Teacher Jellfy นะคะ
ขั้นแรกนะคะนำอกไก่ขนาดเอ่อหนึ่งอกสองอกก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากนึ่งก็แนะนำให้นำไปเวฟนะคะ โดยอกไก่หนึ่งอกเนี่ย Teacher Jellfy นะคะ จะเวฟ เวลาประมาณหกนาทีนะคะ ต่อหนึ่งอกนะคะ ค่ะ ส่วนคนที่สงสัยนะคะว่า Teacher ใช้ไมโครเวฟรุ่นอะไรนะคะ จะเป็นรุ่นชาร์ปค่ะ Teacher จะใช้โหมดพิซซ่านะคะ กดให้เป็น ศูนย์จุดสี่ นะคะ แล้วก็กดสตาร์ทค่ะ กดทั้งหมดจำนวน สาม ครั้งนะคะ เพราะว่า เอ่อ ศูนย์จุดสี่ เนี่ยจะมีเวลาแค่ สอง นาทีค่ะ นี่เราก็ได้ทำการเวฟไปแล้วนะคะ ก็เหลือครั้งสุดท้ายค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ครบกำหนดแล้วนะคะ หก นาที เดี๋ยว Teacher จะทำการแยกอกไก่นะคะออกไปนะคะ แล้วก็ตั้งพักไว้ให้อกไก่เย็นค่ะ หลังจากอกไก่ของ Teacher เย็นแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำการฉีกอกไก่กันเลยค่ะ แต่เอ๊ะ วิธีการฉีกอกไก่ต้องฉีกให้เป็นเส้นสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นไก่ที่เราฉีกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นี่คือแล้วแต่สูตรของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าทิชเนี่ยอยากลองสูตรนี้บ้างนะคะ หลังจากใส่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เกลือลงไปเลย เมื่อเราใส่ส่วนผสมทั้งสองอย่างแล้วเนี่ย เราก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมล้างมือกันนะคะ คลุกเลย ค่ะ หลังจากว่าคลุกไก่เสร็จแล้วให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันลงไป หลังจากนั้นใส่ไก่ฝอยที่เราเตรียมเอาไว้เลยค่ะ โดยไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย หมั่นคนไก่อยู่ตลอดเวลานะคะ ตรงส่วนนี้ที่ฉันไม่ใช้ตะหลิวนะคะ เพราะว่าตะหลิวที่ บ้านมีเนี่ยเป็นตะหลิวพลาสติกนะคะ เราจะใช้ทัพพีในการคนแทนค่ะ วิธีการคนนะคะ คน ให้เป็นรูปเข็มวนเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ค่ะ อย่าคนตัดผ่ากลางนะคะ สิ่งสำคัญที่เราต้องเตรียมเนี่ย คือกระชอนค่ะ หมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ อย่าปล่อยไว้ เพราะว่าเดี๋ยวไก่ติดกระทะ แล้วก็ทำให้ไก่สุกไม่เท่ากันนะคะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ไก่ทิชก็เริ่มสุกแล้วนะคะ อาจจะไม่แดงเท่ากับ ไก่ฝอยที่ว่าเขาขายกันนะคะ เพราะว่าอาจจะใส่น้ำตาลน้อยไป หรือว่าอาจจะทำสูตรไม่เหมือนนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะ พร้อมตัก เอาละค่ะ แต่ และนี่คือโฉมหน้าของไก่ฝอยนะคะ ที่เราได้ทำกัน เดี๋ยวเรารอให้ไก่ฝอยหายร้อน และบรรจุใส่กระปุกได้เลยค่ะ